สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ครับจะเป็นการแบทเทิลเปิดปีครับ
สวัสดีครับ
2024 นั่นเองนะครับ
ครับ
เปิดปีมาเราต้องตีกันก่อน
battle ครับ <laughs> ว่าแต่วันนี้เรามีคอนเซปต์ยังไงครับการ battle
วันนี้ก็คือจะเอา deck ที่แบบว่าอยากเล่นแล้วยังไม่มีโอกาสได้เล่นในปีที่แล้ว
อืม อ่า
นะครับไปเตรียมกันมาแล้วแหละผมอยากรู้มากว่าบูธจะเล่นอะไรแต่จริงๆผมมีเดานะว่าน่าจะใช่อ่ะ
<laughs> แต่ของผมอะผมเดาเขาไม่ออก
<laughs> ผมมีอยากเล่นเยอะเลยนะครับแล้วก็ก่อนจะเริ่มอยากจะมาประกาศแล้วก็เชิญชวนด้วยแล้วก็เน้นย้ำด้วยนะครับเกี่ยวกับ
<laughs> ครับ อืม
Regional League Thailand นั่นเองนะครับของปี
โอ้ใช่ครับ
2023 ถึง 2024 จะจัดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่
ครับผม
10 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2024 นั่นเองคราวนี้นะครับเราจัดขึ้นที่
อ่า
Central Westgate
ครับถือว่าเป็นการแข่งขันที่สำคัญมากๆครับสำหรับคนที่แบบแข่งตลอดนะฮะ
ใช่แล้วก็มาเจอกันนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวพวกเราตีกันก่อน
มา
<laughs> เริ่มกันเลยครับการ battle ในวันนี้ครับผม
ไปฮะ
เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็พร้อม battle กันแล้วนะครับ battle เปิดปีวันนี้
ครับ มา
ไม่รู้ว่าเอา deck อะไรมาเดี๋ยวมารอดูกัน
ฮะ เอาก้อยเหมือนเดิมครับ
ก้อยเหมือนเดิมมาดูกันครับ ออกก้อยเลือกเลย
โอ้ย ขอเริ่มหลังครับ
โอเคเริ่มหลังนะเฮ้ยมัน
ครับผม
เอาล่ะพร้อมแล้วนะครับเปิดเลย
ครับผม
วัคคาเนซึมิครับ
เด็กนี้เหรอ
แล้วก็โซลัว <laughs> เข้า turn จั่วนะครับผมลงโบทาวก่อนเลยฮะ
ครับผม โอ้ขอบคุณครับ
ผมหาเลยเอาอย่างนี้ได้ใช้ด้วยกันอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ
โอเคผมเอาเป็น โซลัว
อือฮึ
แล้วผม วางเลยนะครับผมยังไม่สับนะผมมีบัตร battle ครับเอาเป็นวัคคาเนซึมินะครับแล้วก็เอาเป็นวัคคาเนซึมิอีกตัวหนึ่ง
อืม
โอ้ขอโทษทีผมมีเลเวลบอลอีกใบหนึ่งฮะ
อ่ะเชิญครับ
ผมเอาเป็นวัคคาเนซึมิอีกตัวหนึ่งอ่ะมาถึงเต็ม5ไปเลย ไม่มีพลังงานติดครับผมผ่านเลย
นะฮะเข้าเจอผมจั่วครับ
ครับ
งั้น คริสตัลหมอกครับ
โอเคครับ
ขอใช้2ใบเลยครับ
พลังงานพลังจิตหรือว่า
พื้นฐานพลังจิต
โปเกมอนพื้นฐานพลังจิตนะครับ
ใช่ครับอ่ะ เนทีตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งครับ อ่ะลงหนึ่งลงสองมือมีกี่ใบครับ
มือมีอยู่ทั้งหมด3ใบเอาไหม
การทดลองผมมากครับ
โถผมก็นึกว่านันจะโพ
<laughs> ไม่ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า เนสบอลครับ
โอเค
ไฮเปอร์บอลครับ
โอเค
อ่ะ
3ใบขึ้นมือ
ปึ๊บสามใบขึ้นมือพอขึ้นเสร็จแล้วใช้เนสบอลครับ
โอเค
เนสบอลครับ
2ใบเลย
มีคิวนะ
มีคิว โอ้
<laughs> อ่ะมิวทูครับ
ว่าแล้ว เอาเด็กที่ชอบเนี่ยรู้เลย
ใช้ความสามารถเลยครับอ่ะ <laughs> ที่ว่าบนมือจะใช้ได้เยอะขนาดไหนไปครับอ่ะ
เฮ้ยผมดูอยู่ว่าจะใช้เปล่า โอเคโอ้ฟูเหมือนกันว่ะ
ติดพลังงานครับให้กับ มิวทู ครับ
โอเคพลังงานพลังจิตตัวนี้ตีแรงตามพลังงานพลังจิตด้วยนะ
ใช่ครับจากนั้นครับใช้ความสามารถครับกำมือจั่วครับจั่วการ์ดให้เป็น7 มือครับเอ้ย7ใบ7ใบ
โอ้ โอเค
บนมือมี4จั่ว3ใบครับ1 2 3
ตีฟรีด้วยนะตัวนี้ดีมาก
เชิญครับ
โอเคเข้า turn จั่วครับวิวัฒนาการครับเป็นโซโลอาร์คครับผม
ครับผม
แล้วก็ ใช้นันจโมเลยครับ
อ๋อ
เต็มมือใช่ไหม วิวัฒนาการครับอิคาเนซุมิ
ครับผม อือฮึ
ติดรีเวนพันนะครับแล้วก็ใช้ Hyper Ball ครับทิ้งบีดารุทิ้ง Level Ball ครับผม
ครับผม
ผมเอาเป็นอิคาเนซุมิครับผม
โอเคครับ
วิวัฒนาการเลยอยู่ข้างหลังนะแล้วก็โซโรอาร์คครับเปลี่ยนร่างครับด้วยความสามารถ
ครับผม อ่ะ
แปลงร่างรวงตานะครับ
เป็นไรฮะ
แปลงเป็นโปเกมอนร่างหนึ่งนั่นก็คือบีดารุนั่นเองบนมือมี1ใบนะใช้ความสามารถนะครับจั่ว4
ครับผม
1
อ่าฮะ
โซโลอาร์ควิวัฒนาการไปแต่ผมทำได้เท่านี้ครับผ่านเลย
นึกว่าน้องปีเราจะไปแล้ว เข้า turn จั่วครับ วิวัฒนาการครับเป็นเนติโอครับจากนั้นครับใช้ความสามารถของเนติโอครับสัมผัส
โอเค โอเค
Sixth Sense ครับเอาพลังงานพลังจิต1ใบจากมือครับมาเสียบให้กับบน bench 1ตัว
โอเค
เสียบให้กับมิวทูพอเสียบปุ๊บจั่ว2ใบครับ
โอเค
อาจารย์โมครับ
โอเค
ช่วยครับช่วย วิวัฒนาการครับคิดสมองครับหยิบ พลังงานพลังจิตครับ ใช้ความสามารถของสัมผัส Sixth Sense ตีกับมิมิคิว
โอเคเราได้จั่ว
จั่วอีก2ใบ
โอ้โห
จากนั้นเอาน้องปีหนีครับ
โอเคหนีฟรีนะ
มิมิคิวขึ้นตามด้วยนี่ครับทางหิมะสู่ยอดเขาครับ
โอ้โหเนี่ยไม่อยากโดนที่สุดแล้วกำลังคิดอยู่เลยว่ามีไหม
นี่ครับไอเทมติดโปเกมอนครับ machine ท่าต่อสู้ครับ Devolution ครับ
โอ้
ติดพลังงานจากมือให้กับมิมิคิวครับจากนั้นก็ใช้ท่าต่อสู้ครับนี่ครับ Devolution ครับทุกตัวครับ ย้อนร่างขึ้นมือไป
อ่ะย้อนล่างขึ้นมือ
ใช่ครับ
บูทพลาดแล้วแหละ
เออสิ
บูทพลาดแล้วมาเล่นกับตัว stage 2เข้า turn จั่ว นี่หลุดครับ
ครับผม
หลุด
อยากใช้
เขาดีโวใช่ป่ะเราแปลงข้างหลังพอดีเลยพอดีเลยผมก็แปลงตัวหน้าเป็นตัวนี้แทน
เออ เออว่ะ อ๋อมีตัวนี้ด้วยเหรอ
ใช่ตีแรง70ตามอิคาเนซุมิในสนาม
ผมนึกว่าเล่น EX เฮ้ยลืมไปแล้วมีตัวธรรมดาด้วย
ผม มีตัวธรรมดาด้วยนี่เอาลงให้หมดเลย
โอ้ my god
โซโลอาร์คลงไป
อ่าฮะ
แล้วก็โบเท้าแปะทับเลยครับ
โอ้ไม่นะ
ติด Revenge Punch นะครับให้กับอิคาเนซุมิข้างหลังนะครับแล้วก็บิดารุก่อนครับจั่ว 2 1 2 Hyper Ball ครับทิ้งบัตร
ครับผม อืม
battle VIP ทิ้งนันจโมครับ
อืม ครับผม
Hyper Ball ผมไม่หาครับ
สับเล่น
สับเลยผมหาไม่เจอ
เขาน่าจะโหวตตะกี้หรือเปล่าวะเนี่ย
แล้วก็ใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับ
ครับผม
ทิ้ง Rescue Carry นะจั่ว7ครับ 1
อ๋อโอเคครับ
Double Turbo Energy ครับผม
อุ้ย
จัดเข้าไป
อ่ะ
ก็คือตี 70ตามอิคาเนซุมิ
อืม อ่ะ
ในสนามนะครับเท่ากับจำนวนอิคาเนซุมิบนกระดานไฟหรือเปล่า
มี4 ตัว
1 2 3 4 ก็คือ
ครับ80
280 ลบ 20 260 ครับผม
โอเคเรียบร้อยฮะ
ล่วงเลยเป็นตัวเล็กด้วย
ตัวไหนขึ้น อ่ะเอาน้องปีขึ้นครับ
<laughs> โอเค อันนี้ตัวปัญหาผม
<laughs> เข้า turn จั่วครับ ลงมีคิวครับ
เฮ้ย มีเยอะจัง
ทานหิมะครับ
อะไรวะเนี่ย โอ้
เอาละสัมผัส Sixth Sense นะฮะติดให้กับมีคิวครับจั่ว2ใบ
ไม่เล่นมิวทัวร์
ยังออกมาไม่ได้ <laughs> ยังออกมาไม่ได้ติดเครื่องรางครับแห่งความกล้าให้กับ U2 ครับเพิ่ม
โอ้โห
HP ไปอีก50
28แล้วนะ
ใช่ครับหนีฟรีครับ
โอ้โห
ถึงเวลาละ
กี่ใบวะเนี่ย
บนสนามมีอยู่แค่3ใบครับ
โอเคบวกไป90
โจมตีครับโฟตอนคิเนซิสครับ
โอเค 101
ครับผม
เอาแตกเลยนี่วะ
<laughs> เก็บ1 ครับ
อ่ะเจ็บ40ครับผม
เก็บ40ด้วยอ่ะ
โดนหมัดต่อยป้งไปผมเอา อิคานิสมิขึ้นไปครับเข้า
ครับผม
turn จั่วครับผมโซลัว แล้วผมให้โซโลอาร์คครับเปลี่ยนร่างเลยเป็นอิคานิสมิตัวนี้ขึ้นมา
<laughs>
มันต้องยอมอ่ะงานวิจัยเลยครับทิ้งหมดเลยฮะ
เฮ้ย
ตัว7ครับ1 2 3 4 5 6 7อ่ะติดพลังงานไฟครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ ไม่มีอะไรครับผมได้เท่านี้ผมผ่านเลยครับ
โอเคครับ
ผมอยากแก้อันนี้แหละ
เข้าเทิร์นจั่วครับ
มันสะท้อนไม่ได้อะตอนเนี้ย
<laughs> อ่ะ CTO ครับเสียให้กับมีคิวครับ
โอเค
จั่ว2ใบ
โอเค
ติดเครื่องรางครับ
เฮ้ย โอ้โหนี่มันเด็กมีคิวแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ก็เกือบจะใช่นะเอาล่ะผมจะทำไงให้การ์ดบนมือผมเยอะขึ้นคำสั่งของบอสครับอิคาซึมิมาครับ
โอ้โหอันนี้แหละที่ไม่อยากจะโดน
เอาละครับโจมตีนะครับโฟตอนคิเนซิสครับ
โอเค
หยิบ1ใบครับ
โอเค ผมเอาเป็นหนูขึ้นไปครับ
อือฮึ
แล้วก็เข้า turn จั่วครับแม่ เหนื่อยจริงๆอ่ะ
<laughs> เหนื่อยเหรอ
ใช้เลเวลบอลก่อนแล้วกัน
โอเคครับ
ผมจำเป็นต้องใช้ครับติดมาแล้วนี้เป็นเท่ากับไร้สีนะ
เฮ้ย โอเคครับไลท์ 43
ครับเท่ากับไร้สีนะครับ
อ่าฮะ
ผมติดลงไป นะเดี๋ยวท้าย
อืม
turn มันหลุดนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ติดลงไป2ใบเลย
ครับผม
แล้วผมเหลือ3ใบนะผมใช้บีดาลูครับจั่ว 2 1 2อะไรเนี่ยใช้คันเบ็ดครับนี่แหละที่หาอยู่เลย
อ่าฮะเชิญครับ
โอ้โหตายแล้ว ผมเอาอิคาเนซุมิครับผมเอาโซโลอาร์คครับผมเอาโซโลอาร์ค
ครับ โอ้โห
ผมใช้เป็น Counter Catcher ครับ
ดึงใครครับ
เอาใบนี้ขึ้นมา
<laughs>
แล้วผมตี 120 แล้วจั่ว2ครับ
โอ้โหโอเคครับ
120 ครับ จั่ว2 1
รอน็อกครับ
2 นะครับ แล้วก็เก็บรางวัลใบหนึ่ง
โอ มีคิวขึ้นครับ
โอเค มีคิวขึ้นมา
โอเคครับ ก็ turn จั่วครับ
ตัวแข็งตัวแข็ง
ความสามารถของเนติโอครับ
ครับผม
เสียให้มิวทูครับ
โอเค ติดมิวทูแล้วจั่ว2ครับ
จั่ว2ใบ วิวัฒนาการ
อ้าว
ลงเนตี้ครับ
เล่นตัวเดียวเลยเนี่ย เอาโทษที
ครับ
นี้ต้องหลุดไปครับ ตอนจบ turn
อ๋อโอเคครับ โบตันครับ
โฮ
เอานี่ขึ้นครับ
อ้าว เอามีคิวขึ้น โอเค โอเค โอเค
เอาปีขึ้นครับ น้องปีขึ้นลงมิมิคิวอีก1ใบ
ครับผม ติดพลังงาน
ติดให้กับมิมิคิวครับ
โอเคแล้วจั่ว2
แล้วก็จั่ว2ใบครับ
อ๋อโอเค จะติดไปที่เบนซ์ว่างั้นเถอะ
ใช่ ติดให้มิมิคิว
ติดเครื่องรางให้มีมิคิว โอเค
หนีฟรีครับ
หนีฟรี โอเค มีมิคิวขึ้นมา โอ้โหผม
ปีมาใหม่ครับ
เหนื่อยจริงๆเลยเนี่ย สู้มีมิคิวเนี่ย
ติดพลังงานให้อีกครับจากมือ
ติดพลังงานจากมือ
ฮะมี2พลังงาน
โอเค
ผมโจมตีครับ Ghost Eye ครับวาร์เมจ70ครับ
70 วางตัวนับ damage
ใช่ครับ
ต่อให้ไม่มี อันนี้ก็ไม่โดนสะท้อนนะ
ครับผม
เข้า turn จั่วครับผม นี่แหละที่เรารอคอย
มาอีกแล้ว
โซโลอาร์คผมติดพลังงานให้กับอิคาเนซึมิตัวนี้ครับ
ครับ
แล้วผมใช้คำสั่งของบอสเอานี่ครับ
อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> อีกแล้วเหรอ
มือมี4ใบครับ ใช้บิลารุจั่ว1 ครับ
ครับผม
แล้วผมตีครับ ตี120ครับ
โอเคครับ
แล้วก็จั่ว2นะครับ ก็หยิบใบหนึ่ง
น้องปีขึ้นครับ ก็เทิร์นจั่วครับ
ครับผม
ลงมิวทูครับใช้ความสามารถของเนติโอครับติดให้กับมิวทู
ติด จั่ว2 ครับ
จั่ว2 ใบ
มีพลังงานทั้งหมด 4 3 4 5 6 อุ้ย เริ่มน่ากลัวแล้วนะ 6 3 18 19 และ 190 แล้ว
ไฮเปอร์บอลครับ
ครับผม
ไฮเปอร์บอล แล้วก็มิวทูครับ เนติโอครับ วิวัฒนาการเนติโอครับ ติดนี่ใช้คัมเบกครับ
โอเค
พลังงาน1 2 2ใบพอครับ
โอเคครับ
หนีฟรีครับ
โอเค
มิวทูขึ้นครับ
ครับผม
โจมตีเลยครับ
โอเค
โฟตอนคิเนซิสครับ 190
โดนน็อกครับ แล้วก็ Revenge Punch ไป 40 ครับผม
ครับผม
เอาขึ้นไปก่อนตัวนี้หนีฟรี
ครับผม
นะครับ เข้า turn จั่วครับ เอาล่ะ ผมใช้ Hyper Ball ครับผม
อืม
ทิ้งบัตร battle 2ใบเลย เอาอีคาเนซึมิครับผม
อือฮึ
ผมติดพลังงานไฟ
อืม
ให้กับอิคาเนซึมิ EX นะครับ
ครับผม
แล้วผมตีเลยครับผมน่าจะแย่แล้วแหละ101แล้วจั่ว 2 1 2 อะไรวะเนี่ย
101 โอเคครับ อันนี้เป็น200อ่ะก็เดินจั่วครับสัมผัสซิกเซนอ่ะติดให้กับมิวทู
โอเคครับ
อ่ะปึ๊บ จั่ว2ใบ
ครับ
การทดลองอาโคม่าครับ
โอเค
ทิ้งพลังงานครับ ทิ้งนาจามุครับติดจากมือครับ
ติดจากมือครับ7 ใบ
อ่ะอีก1ใบอ่ะติดที่ตัวมันอ่ะ
เอ้ย อันนี้
จั่ว2ใบ
คุณซ้ำมะเนี่ย
<laughs> ก็ให้มันฟูอ่ะ
8 ใบ
โจมตีครับโฟตอนคิเนซิสครับ
8 3 24นะแล้วบวกอีก 10
1 3 4 5 6 7 8 9
เอา9 ใบเลยเหรอ
2 ครับ280
เรียบร้อยครับเขา 230 เป็นหนูตัวเล็กๆเรียบร้อยครับผมโอเคครับวันนี้ก็โอบูชนะไปกับมิวทู
โอเคครับ เก็บ 2ครับ โอ้โห
EX ครับผม แหม่
โอ้โห
เอาละครับก็จบไปแล้วครับกับ battle ในวันนี้นะครับระหว่างอิคาเนซึมิ EX นะครับแล้วก็มิวทู
<laughs>
EX แบบเทอร์โซไฟฟ้า
ใช่ครับ
โอ้บูชนะไปแหม
ก็นะ
มาตีหนูอ่ะ ขอแนะนำวิธีการเล่นหน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับอิคาเนซึมิจริงๆเราไม่ได้ใช้เลยเนื่องจากโดนทางหิมะสู่ยอดเขา
<laughs> ครับผม อืม อ่า
คือความสามารถของเขานะครับน้ำหนึ่งใจเดียว
<laughs> ครับ
ก็คือตอนที่ฝ่ายตรงข้ามโจมตีเข้ามาเขาจะต้องโดนตัวนับ
อืม
damage นะครับ3ตัว
อืม
ตามจำนวนวัคคาเนซึมิแล้วก็อิคาเนซึมิรวมโปเกมอน EX ด้วยนะ
อืม
ในสนามฝ่ายเรานะครับนั่นหมายความว่าเรามีได้ถึง6ตัว
อืมใช่ครับ
ตีเข้ามาสะท้อน180 damage
โห
ถ้าหากว่ามัน full จริงๆเนี่ยมันสะท้อนโหดมากเลยนะ
ครับไม่อยากจะคิดเยอะใครมาผมช่วยไว้
แต่ทางโดนทางหิมะปิดนะครับตัวนี้อาจจะมีจุดอ่อนที่เลือดน้อยตีเบาแต่มันลุมช่วยกันกัดสนุกดีเอาจริงเล่นสนุกดีนะครับแล้วผมก็เอามาเล่นคู่กับโซโลอาร์ค
<laughs> อืม ไอเนี่ย
คือโซโลอาร์คเนี่ยความสามารถนะครับแปลงร่างลวงตามันสามารถที่จะแปลงเป็นโปเกมอนร่างหนึ่งได้
<laughs> ไม่คิด ครับ อ่า
มันก็เลยสามารถแปลงเป็นอิคาเนซุมิทั้ง EX ทั้งตัวธรรมดาได้หมดเลย
ครับ
ก็เลยนำมาเล่นคู่กัน
อ่ะของผมเนี่ยจริงๆเคยเล่น Mewtwo EX กันไปบ้างแล้วนะครับแน่นอนครับว่า2ตัวนี้ก็เป็นของคู่กันนะครับเป็น Netio กับ Mewtwo EX ก็แบบทำให้เราสามารถติดกราฟพลังงานพลังจิตจากบนมือได้ครับติดที่บนเบสนะโปเกมอนนะครับแล้วก็จั่วการ์ด2ใบซึ่งเล่นได้ดีมากอีกใบหนึ่งที่ผมใส่เข้ามานี่คือปีครับอันนี้คือใส่มาเนี่ยเพื่อเอามาจั่วในตอนแรกๆแล้วมันก็ไม่ต้องใช้พลังงานเลย
หนีฟรีโอ้โหแล้วแบบท่าไม้ตายไม่ต้องใช้พลังงานผมรู้สึกว่า
อืม <laughs>
deck Mewtwo EX อ่ะมันดีหลายอย่างเลยนะก็คือผมว่ามันเล่นง่ายติดพลังงานก็พลังโจมตีก็เพิ่มแล้วแล้วได้จั่วอีกนะครับการจั่วก็สามารถเล่นได้ง่ายขึ้น
อ่ะฮะ ถูก อ่า
นะครับก็เป็น battle เปิดปีที่พวกเรานำ deck ที่อยากจะเล่นมาเล่นก็สนุกมากครับสำหรับ battle เปิดปีในวันนี้นะครับคิดไว้ว่าใครจะชนะกันบ้างก็มาบอกกันด้วยนะว่าตรงตามที่คิดหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะก็เป็น
ครับ
battle เปิดปีของพวกเรานะครับยังไงก็ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าสำหรับคลิปต่อไปและอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมเลยนะครับ Regional League นะครับมาเจอกับพวกเราให้ได้กับทุกๆคนแล้วก็การแข่งขันด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คุยกับพวกเราในช่องคอมเมนต์
ได้ฮะ
นะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ